ผมผู้ใหญ่ขวัญเรือนศรีสวัสดิ์ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลวังน้ำเย็น เป็นประธานศูนย์ ข้าวชุมชนตำบลวังน้ำเย็น เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีเกษตรชุมชนบ้านดอนบ่อ เป็นประธาน เครือข่ายโรงสีชุมชนอำเภอแสวงหา ทางด้านทางการเกษตรนะครับ ก็ ทำนาเพื่อลดต้นทุนการผลิต นะครับ แล้วก็ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ เพื่อสุขภาพ แล้วก็นำมาแปรรูปหรือว่ามาสี เพื่อ จำหน่ายให้กับเกษตรกร ไปรับประทานเพื่อสุขภาพ นะครับ แล้วก็ โดย ใช้สมุนไพร ทดแทนสารเคมีนะครับ เพื่อสุขภาพ ของ ผู้บริโภคนะครับ เมื่อสุขภาพดีแล้วเนี่ยก็จะ ไม่ต้องไปหาหมอเสียเงิน ก็เงินที่จะต้องไปให้หมอเราก็มีเงินเหลือเก็บในส่วนนั้น แล้วก็ เพื่อนำร่องนะครับ เป็นตัวอย่างเพื่อนำร่อง ให้กับเกษตรกร ในชุมชน และก็ชุมชนอื่นๆ เพื่อ เป็นแบบอย่าง ให้นำไป ปรับใช้ กับชุมชนอื่นๆ เพื่อเป็นการลดต้นทุน แล้วก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเกษตรกรเอง การ ผลิต ปุ๋ย หมักพืชสด ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเพื่อเป็นการลดต้นทุน ในการที่มาทำการเกษตรหรือว่าทำนา แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรื่อยๆ นะครับ มีการประชุมอบรมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ มาวิเคราะห์กัน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกร โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพา หน่วยงานอื่นๆมาช่วยเหลือ เป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมเรื่องการแปรรูปนะครับ ก็ จะเป็นคนนำร่องในการปลูกข้าวหอมมะลิ นะครับเพื่อที่จะ นำมาแปรรูป ไว้บริโภคนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ ซึ่งผลิตในชุมชนนะครับ ซึ่งผลิตในชุมชนของเราเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปภาคเหนือภาคอีสาน อยู่วัดเราก็สามารถผลิตข้าวหอมมะลิหรือปลูกข้าวหอมมะลิ และก็นำมาแปรรูปที่โรงสี ชุมชนของเรานะครับ เพื่อลดต้นทุนและก็ ปลอดสารด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ส่วน ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยนะครับ ก็เป็นข้าวเพื่อสุขภาพปัจจุบันเนี่ย นิยมปลูกและนิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลายนะครับ เป็นข้าวที่มีสารอาหารมากมายนะครับ มากกว่าข้าวอื่นๆนะครับ สามารถที่ป้องกัน โรคต่างๆได้นะครับ ก็เป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะครับ สำหรับ อันนี้เป็นข้าวกล้องนะครับ เป็นข้าวกล้องหอมมะลินะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวที่มีคุณภาพหอมมะลิก็คือข้าวที่ดีที่สุดของไทยนะครับ เป็นข้าวของไทย ส่วนข้าวกล้องก็จะมีธาตุอาหารหลากหลายนะครับ มีธาตุอาหารมากมายนะครับ อย่าง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ มีพระราชดำรัสนะครับ ให้ เกษตรกรไทยเนี่ยนะครับ หันมารับประทานข้าวกล้องนะครับ เพื่อสุขภาพ ที่ดีของเกษตรกรนะครับ นี้ หว่านอัตราเมล็ดพันธุ์ 4 กิโลต่อไร่ อายุข้าวได้ 1 เดือนกับ 4 วัน และตั้งแต่หว่านมายังไม่พบการระบาดโรคแมลง หรือศัตรูพืช อะไรเลย